ฉีดเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ฉีดไปเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในคอกหมูเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ว่าจะมาทำน้ำยาไล่แมลงนะครับ ไล่ยุงแล้วก็ไล่แมลงวันนะครับ ที่ทำด้วยงบ0 บาทนะครับ ไม่ต้องใช้งบประมาณอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ แค่เรามีวัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับ วันนี้จะมีวิธีการหรือขั้นตอนยังไง ไปชมกันเลยครับ ไป นี่เลยนะครับ วัตถุดิบชิ้นแรกของเราก็จะเป็นตะไคร้หอมครับ หรือว่าภาคอีสานก็เรียกว่าตะไคร้เครื่องนะครับ นี่นะครับ ตะไคร้เครื่องนี่จะแตกต่างจากตะไคร้ธรรมดานะครับ ตะไคร้เครื่องนี่จะมีกลิ่นหอมและก็กลิ่นฉุนกว่าตะไคร้ธรรมดานะครับ สามารถไล่ยุงและก็ไล่แมลงวันที่มาทำให้สัตว์รำคาญได้นะครับ นี่ครับสรรพคุณของมันนะครับ จะแตกกอใหญ่เป็นกว่าพิเศษนะครับ นี่เลยนะครับ รูปร่างหน้าตาของตะไคร้หอมครับ แล้วผมก็จะทำการเก็บมาเพื่อผสมกับวัตถุดิบอื่นต่อไปนะครับ นี่เลยนะครับ เก็บตะไคร้ครับไป นี่นะครับคือตะไคร้หอมนะครับ คือตะไคร้หอมที่มีสรรพคุณทางยานะครับ มีสรรพคุณทางยาคือไล่แมลงวันและก็ยุงนะครับ ที่สามารถทำให้เกิดความรำคาญกับหมูหรือว่าคอกสัตว์ได้นะครับ นี่จะมีลักษณะแบบก้านก็จะมีลักษณะเรียกว่าอะไรเรียกสีม่วงนะครับ สีม่วง แล้วก็เรียวเล็กนะครับ จะกลิ่นก็จะแตกต่างจากตะไคร้ธรรมดานะครับ ตะไคร้ธรรมดาคือต้นนั้นนะครับ อันนี้คือตะไคร้หอมนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูว่าตะไคร้หอมแล้วก็ตะไคร้ธรรมดาจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ไปดูเลยครับ ไป นี่เลยนะครับสำหรับตะไคร้เครื่องแล้วก็ตะไคร้ธรรมดานะครับ จะแตกต่างกันที่หัวนะครับ หัวตะไคร้เครื่องก็จะมีกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ แล้วก็ตะไคร้ธรรมดาก็จะมีกลิ่นอีกแบบหนึ่งนะครับ ตะไคร้เครื่องจะมีลักษณะแบบเรียวยาวนะครับ แล้วก็มีก้านที่สีม่วงๆนะครับ ตะไคร้ธรรมดานะครับ จะมีหัวที่อวบแล้วก็หัวใหญ่นะครับ ตะไคร้เครื่องจะมีหัวที่เรียวเล็กนะครับ แล้วก็แต่ตะไคร้เครื่องจะกอใหญ่กว่าตะไคร้ธรรมดานะครับ นี่นะครับ ตะไคร้เครื่อง ที่เรียกว่าตะไคร้หอมที่มีสรรพคุณทางยาที่จะทำให้ไล่ยุงแล้วก็ไล่แมลงวันจากคอกสัตว์ของเราได้นะครับ นี่คือเราจะมาทำตัวยานะครับสำหรับการวิธีทำเราก็ไปดูกันเลยครับไป นี่เลยนะครับสำหรับตัวยาที่สองครับ ตัวยาที่สองก็คือใบฝรั่งนะครับ นี่นะครับ หรือว่าภาษากลางก็เรียกว่าสาบเสือนะครับ นี่นะครับ มันจะมีฤทธิ์ที่กลิ่นรุนแรงครับ แล้วก็ทำให้ไล่ยุงแล้วก็ไล่แมลงวันได้นะครับ สำหรับวิธีการทำก็จะเอาใบสาบเสือแล้วก็ตะไคร้หอมนะครับ ไปผสมกันแล้วก็ทำการขยี้หรือว่า ทำให้เกิดน้ำขึ้น แล้วก็เอามาผสมกันนะครับ จะทำให้ ลดการเกิดแมลงวันแล้วก็ ลดการที่เป็นยุงได้นะครับ นี่แหละครับสำหรับ ลองไปดูเลยครับ ไป นี่เลยนะครับ ถ้าเราได้สอง วัตถุดิบนี้มาแล้วเราก็ทำการนะครับผสมกันแล้วเราก็ขยี้นะครับ ขยี้ให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ให้เกิดน้ำนะครับ ให้เกิดน้ำทั้งสองตัวนี้เอาน้ำจากตัวนี้แล้วก็น้ำจากตัวนี้เอามาผสมกันนะครับ จะทำให้มีฤทธิ์ไล่แมลงวันแล้วก็ไล่ยุงได้นะครับ วิธีการทำก็ไปดูเลยครับไป นี่เลยนะครับ วิธีการทำนะครับ เราก็จะทำการขยี้นะครับ ขยี้อย่างเดียวนะครับ ขยี้ให้มันเกิดน้ำออกมานะครับ เกิด น้ำก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ พอน้ำขลุกขลิกนะครับ พอได้ประมาณหนึ่ง ป๊อกกี้นะครับหนึ่งป๊อกกี้ที่ทำในการฉีดนะครับ นี่ครับ ขยี้กันเลยครับไป
ขยี้นะครับขยี้ขยี้เลยครับถ้าใครไม่อยากขยี้นะครับก็สามารถเอานี้นะครับไปตำกับครกหรือว่า ทำให้เกิดการแตกตัวของสารนะครับได้นะครับนี่ครับขยี้เลยครับขยี้ก็ใส่น้ำอย่างนี้ครับใส่น้ำขยี้
นี่เลยครับเขียวแล้ว นี่เลยนะครับ การที่จะเรากลั่นกรองเราจะเอาน้ำนะครับ เราก็มีวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบนี้ก็คือหม้อนะครับ หรือว่าภาชนะอะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถรับรองน้ำได้นะครับเราก็เอาวัตถุดิบนี้มาใส่แล้วก็ เอาผ้านะครับ เอาผ้าที่มากองนะครับ นี่ครับผ้าอะไรก็ได้นะครับ ที่มากองไม่จำเป็นต้อง สะอาดหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ แบบทำแบบนี้ไปเลยนะครับ นี่นะครับเราก็กรอกใส่ ป๊อกกี้นะครับป๊อกกี้ที่ทำการฉีดนะครับ ที่เรากรองน้ำตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการ กรอกใส่น้ำ ขวดป๊อกกี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็จะได้นะก็จะได้เต็มขวดแล้วนะครับ เต็มขวดแล้วเราทำการฉีดพ่นในคอกสัตว์ได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่คือยาที่ตัวทำ ไล่แมลงแล้วก็ทำด้วยงบ0 บาทนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ใครจะทำลองทำตามก็ทำตามได้เลยนะครับ ไม่หวงลิขสิทธิ์นะครับ นี่เลยนะครับวัตถุดิบที่เราทำการที่เราคั้นนะครับทำจากวัสดุจากธรรมชาตินะครับ นี่เราจะได้เป็นน้ำป๊อกกี้ขนาดนี้นะครับ เราก็ฉีดพ่นนะครับ นี่การฉีดพ่นนะครับ เราต้องฉีดพ่นไกลๆนะครับ นี่นะครับ ฉีดพ่นคือต้องฉีดพ่นรอบๆคอกสัตว์นะครับ นี่ประมาณนี้เลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็มาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ชมแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับผม